Well, baby, put it yours. Block it, but it just like that. Block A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  block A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  block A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  block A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 .
มาจำอีกแล้ว
แต่มัน เป็นช่วงเป็นช่วงไง1 ถึง 11 คนน่ะไม่ยังไงก็ไม่เกินยังไงก็ไม่เกินหมื่นน่ะ
มิวมิวแม่งโคตรน่ารักเลย
เจอกัน
เธอมันบั๊กหัวใจเราเลยว่ะ
เปิดประตูด้วย
พี่มิวมันโคตรน่ารักเลยมาซาน ว่าลายนะ มนุษย์ บิว
ก็เจอเบลเลย
ยินเสียง
อ๋อปังอย่ายืนเฉยใครยืนเฉยเนี่ย
ใช่ละ
ไม่ได้ยืนเฉย ใครล่ะ
อย่าประตูพังหมดแล้วบังนะ
ไม่รู้ เปิดแล้ว
ดูบ่ได้เปิดบ่ทัน
เดี๋ยวกูลงมาเปิดให้ก็ได้
ให้โดนสวกวะ
อู้
เอาเพื่อนกูเราจะมาตั้งเลย
กูกำลังหาของไปเปิดกล่องอยู่เนี่ย ว้าย
เกินปุยมุย
พี่ออฟ หน้าแดงๆมาเนี่ย
อย่าบังอย่าบัง แดงเด็
โอ้โหพี่ออฟ
E Q E
มันไม่มีของให้กูทำไงล่ะเออ
ไปน้องๆ
กูจะบล็อกให้มึงไงเมื่อกี้ <laughs> กูจะบอกให้มึง
อย่าพึ่ง
เกินปุยมุยเกินปุยมุย
ไปมาไปก่อน ว้ายตายต่อหน้ากูเลย
ยังยืนดูอยู่ ไปนะ
เดี๋ยว
<laughs>
ว้ายมาหากูแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง อีเหี้ยตีของอุ้ยเนี่ยกูวิ่งไม่ได้เนี่ยชิบหายละ อีเบลอีเบลอย่า
ไม่นะ พี่เบล พี่เบลกำลังจะขิดเลย
มาแล้วกูลากใส่ใครละจังหวะนี้กูโอ๊ยพี่เบลอย่าทำพี่ อุ้ยกูยิ่งแบบค้างๆอยู่ช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้ตีให้ก่อนเออตี ตีด้วย
เหี้ยกูลืมใส่ skin ไม่ไหวมา
เออ
โยถือว่าใส่ไม่ยับเลยนะ
โอ๊ยคนรังแกคนค้างช่วยด้วย
<laughs> พี่เบลมันร้ายกาจ
เอาละ
ร้ายกาจเกินปุยมุย
ตีแล้ว อุ้ยเข็ม
เอา
จำไว้นะ วะ
เบลมันตกหลุมมันไปแล้วด้วย
เอ๋
เราไม่ต้องหาของไว้ว่ะ เราน่าจะตุยกันหมด
โอ้ยเจ็บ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 ไปหายาก่อน
ยาอยู่นี่ยาอยู่นี่ เนี่ยครับผม
อุ้ยตรงนั้นมีเบลว้ายเจออีกแล้วอีเหี้ยมันวิ่งดักหน้ากูไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุกคนพี่อยู่นี่พี่อยู่นี่ ไปแล้ว
ไม่นะพี่เบล
คือพี่เบลได้จากไปแล้วทุกคน กูยังไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
<laughs> อืม อีเบลอีหาเลย
ทำไมวันนี้นิพาเปลี่ยนไปวะนิพาแบบดูล่ำขึ้นนะ
<laughs>
เกม
นิพาโตนิพาโต อีเบลมันเหลี่ยมอะอีหาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปซ้ำ อร่อยเกินจะต้องไปซ้ำเลยลูก มาส้มอะไรตรงนี้นะคะเจอกันนะ
<laughs>
เจอกันไล่มันลงไปข้างล่างเลย
อีเบลมันร้ายกาจ อ้าวประตูยังไม่ปิดนี่หว่า
นี่นะ แต่ว่าน้องเป็นช่างซ่อมได้ทุกอย่างพี่เบลก็จะพังทุกอย่างเหมือนกันนี่
ประตูยังไม่เปิดนี่หว่า
นี่นะคะดูนะ
แต่ทำน้องกู
รักน้องมากเลยใช่ไหมคะนั่นก็ไปตายแทนน้องเลยนะ
<laughs>
โอ้
ชั่วมาก
ว่างอ่ะตอนนี้ <laughs> ไม่มีอะไรทำละ เอาเฮ้ยเขาจุกอยู่ จุก เขาจุก
เกินปุยเกินปุย โอ้โหเบลมันยอมเสียอาเลย
ส่วนเลย
ยอมเสียอาเลยเลยเหรอ
ยอมเสียอาเพื่อมาตามน้องคนเดียวเลยนะ
จริง
รักน้องมากก็กลับไปหาน้องเลยนะคะพี่เบลไม่ห้าม
ไก่เส้นเกมไก่เส้นหรอก
ตรงนี้มันเป็น
จะจองเวรกันเลยครับ
ได้ข่าวว่ามีปัญหากับไม่ไหวใช่ไหมคะเดี๋ยวพี่เบลจับไปกินให้หมดเลยนะคะ เพราะปันเดลิเกอร์
จะจองเวรกันเลยว่าตา
เอออย่าจองเวรเลยนะคะ
อย่าไปไหนแล้ววะนะ
พี่เบลไม่ได้จองเวรนะคะแต่แค่อยากจะเล่นคุณเท่านั้น
<laughs> แค่อยากเล่นคุณ
พี่เบลอยากจะแค่เซตหยอเฉยๆ
จริงแค่จะหยอกคุณเท่านั้น
บาดเลือดแค้นแล้วหนึ่ง สู้ๆเขาน้องมานพ นายคือความหวังของหมู่บ้าน
อืม
ใครปั่นอยู่ตรงนั้น รีบๆเลยนายก็คือความหวังของหมู่บ้าน
จริง
โอ้ยหน้าแดงกันหมดแล้ว
อยากได้ยาตอนเนี้ย ยาก่อนได้ไหมล่ะพี่จะเพิ่งตายนะขอร้องละ
กูจะอย่าพึ่งตายละกัน
พึ่ง
เออกันใจไว้ก่อนอย่าเพิ่งตาย
เออเพิ่งตายแล้วกัน
หายใจก่อนหายใจก่อนอย่าเพิ่งหยุด
หายใจหายใจหายใจอยู่ไหนวะ
<laughs>
จะมาสิโอ้ยเบล เบลล่า
มาข้างล่างเลย
มาข้างล่างเลยเลย
อิซาเบลล่า มาข้างล่างเลย
โอ้ยยาอยู่ไซเบิร์ด ใครเห็นยาบอกข่อยหน่อย จะเจอแต่ปักค้
โอ ยณตอนนี้ไม่มีระยาน่ะทุกคน
ไม่แต่ประค
สงสารว่ะ นี่แหละกล่องนี้แหละยาแน่นอน1,000,000%มาแล้วนี่ไงพอกล่องไหนมียาเบลมันจะวาร์ปมาเห็นไหม
ำจริง
จังหวะนี้ใครก็ได้หายาก่อนเลย เสียดายว่าอยากมีสเปคคอมแรงๆ
พี่เบลไม่อ่อนโยน
ไม่เป็นไรแต่ก็ได้เล่นนิดหน่อย พอเป็นตัวถ่วงนิดๆเดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีอะไรทำเดี๋ยวเพื่อนจะไม่มีอะไรทำไง
<laughs> จะถ่วงวาซาน จะถ่วงอะไรพี่เบลจะโหด
ำเออ
โหยว่ะ
ถ้าคอมไม่ค้างนะ
จริง อย่าผีไปไหนแล้ววะน่ะ
ก็อยากให้เล็ก
ไม่เสียงมันมาแล้วเบลอ่ะเห็นไหมเนี่ยเออ
กล่องเดิม
มาไหนวะ
โอ้ยหายากที่หายเลย
ยาอยู่สายโอ้ย เอายาก่อน จะคิดเลยตอนเนี้ย
ตรงวิธีมีต่างๆมันเออ
เฮ้ย
เออ
สักที
ไม่คิดแล้วนะน้องมานพ
อืม
สักทีที่มีเธอเถอะ
อันนี้มานพหรือว่านิพาก่อนผ่าไข่เนี่ย
อะไรกัน
<laughs>
เปาล่ะ
พี่เปา สู่ขิดแล้วมั้งนุ่นแกไปไหนวะ
ลายก้อย
เออเออไล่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  มาแล้วมาฝั่งนี้แทน
ไม่นะ
อุ้ยลุงยามจะตายแล้วโอ้ย
ไม่ถ้าลุงยามตายน่ะตายถ้าลุงยามยอมตายน่ะได้นะเพราะกูจะได้ออก
เออ รอดหนึ่งเท่ากับรอดหมดเด้อ
จริง
เพราะฉะนั้นลุงยามไปตายเถอะ ซ่อมประตูทิพย์ละหนึ่ง
พี่เต้เล่นมาโลอีกอะ
กูต้องหาของแล้ววะ
เฮ้ย
ยัง
RTX มาอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้ปืนทองมาทั้งเซตเลยว่ะพี่
ลืมใส่ skin อันนี้มาบาโบไปแล้ว
เฮ้ย skin นี้หรือเปล่าวะที่พี่เกมอยากได้ไอ้ skin ที่ข้างหน้ามันใช้ไม่ได้อะ
ไอเกม
เอาแวนดอล
เอ๊ะ
ยามไตแล้ว
CLR
กด เออ สุดหล่อประจำซอย ได้ข่าว ได้ข่าวว่าน้องมานพเป็นช่างใช่ไหมคะพี่เบลก็เป็นช่างเหมือนกันนะคะ
ตั้งอะไรเหรอครับ
ช่างพ่อมึงเหอะ
เนี่ย skin ยูนิคอร์นครับ
ทันทันทัน
เออช่าง
โอเคครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ เจอกัน EP หน้าดื้อทุกคนล่ะ บายครับ